โอ้ยพี่น้อง
อยากจะบอก
บ่าวนิพนธ์ครับยกสะดุ้งได้หอยครับ
มาทำกันนี่มักหอยแห้ง
<laughs> ผู้มักหอยครับ
ผู้ใดกัน
คนอื่นเขาได้ปลาบ่าวนิพนธ์ได้หอย
เอาไปหาละ
เที่ยวกันครับมาเบิ่ง
ยังไปหา
เออโอ้เจ้าก็มักหอยแล้วเนาะ
บรรยากาศนะครับ
มาครับมัก
หน้าฝนยังไงกับมือกินข้าวแล้วครับ
หอยเต็มสะดุ้งครับ
เอาเอาเอ๊ะเอากล้อง
มาเบิ่งผลงานบ่าวนิพนธ์ครับกระปูก็ได้หอยก็ได้
สะดุ้งหมานี่ดีครับ
เกิดมากมาก็เคยเห็นแล้วบ่าวเอ้ยยกโยได้หอยกับกระปูครับปลาบ่มีตัวไหม
มีแนวใจอยู่บ่บัดนี้
ฮะ นี่แหละครับใส่ไปน้ำรถเท่านี่แหละ แลนทั้งรถผู้ไทยดำไปเลย ปู
ปูนาครับปูนา
อ่าครับโอ้นี่
หอยเชอรี่นี่
เดี๋ยวจะเฮ็ดเมนูนี่ให้กินเมื่อนี่
มีแต่หน่วยใหญ่พร้อมเนาะเบิ่งจิล่ะ
น้อยๆเข้มๆครับเดี๋ยวจะ
หอยใหญ่
หอยปังบ่นี่หรือหอยหยังนี่หอยเชอรี่
หอยใหญ่ หอยเชอรี่ครับหอยเชอรี่
มันสม
ครับ
มันสมบ่เนาะ
บุกครัวน้องปิ่นยามเช้าครับน้องปิ่นสบายดี
สบายดี
นี่ มื้อนี้เฮาเฮ็ดหยังกินเช้านี่มื้อนี้ฮะ
ว่าจะต้มปลา
ต้มปลาเนาะ
แม่น
นี่ครับต้มปลาสูตรลาวครับสูตรน้องปิ่นครับเจ้าดิ
ต้มปลากับตำแจ่วหน่อหวาย
โอ้เจียวหน่อหวายเนาะอันนี้เฮาเผาส่วนเนาะ
อือ
พี่น้องครับเว้ามาเนี่ยคิดฮอดเจียวหน่อหวายอยู่ฝั่งลาวครับผมไปกินครั้งแรกในชีวิตก็อยู่ฝั่งลาวครับเจียวหน่อหวายนะ ปกตินี่มีแต่แกงอ่อมบ้านค่อยเพิ่นจะเผาแล้วก็ตำเจียวกินแซ่บพี่น้องออกขมมันๆนะอันนี้เฮาต้มหน่อยเนาะ
แม่นต้ม
ต้มแล้วตำเจียวนี่
ต้มใส่น้ำปลาแดก
ครับ เจียวหน่อหวายครับ อาหารลาวนี่เจ้าที่เป็นทุกเมนูเลยเนาะ
เฮ็ดเป็นอยู่ <laughs> พอพอเฮ็ดได้ ปลา
เขาสิตำเจียวหน่อหวายแล้วก็ต้มปลาเนาะบ่าวนิพนธ์เนาะ
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับนี่ครับ ครอบครัว อบอุ่นมีความสุขนะครับบ้านบ่าวนิพนธ์ครับอาหารการกินกับเพียบครับไม่ว่าจะเป็นพวกปลาหรือว่าพืชผักสวนครัวครับหลากหลายชนิดครับ
ครับ ปลูกเอาไว้กิน
ครับ
มีทุกอย่างครับมันมีทุกอย่างครับ
ครับ
โอ้โหเดี๋ยว ฝากแม่โขงมาฝากนี่
อืม
ตัวหน่อยข้าวมก
อืม
ตัวใหญ่ครับต้มบ่ตัวใหญ่นี่
ตัวใหญ่ต้มครับ
ครับ
ฮะเขียงมาอีละจัดการซอย
คุณวาสนาเป็นเอ้ยสองผัวเมียครับเฮ็ดกับข้าวสู่ผมกินครับมื้อนี้ <laughs>
นี่แล้วนี่ไม่มักผมนี่นี่
ครับ
ใส่ข้าววาดนี่
มกนี่สุดยอดเลยแล้วมกเนี่ยใส่
ครับ
ใส่ตะไคร้หลายเนาะ
ครับ นี่แหละก็ สับนี่พอฮะ
ครับครึ่งตัวรถจัดรถ
นี่ ขั้นไปปิ้งเนี่ยเสียดายเนื้อครับ
ครับ
เอาไม้แย่เกินบ่
มันสิหักมันสิขาดแม่นแม่นแม่น โอ้ย เบานี่พูดค่อยไปลาวค่อยติดใจเจียวเลยล่ะนี่
อืม
เจียวหวายแหละบ้านเฮาบ่มีเนาะบ้านเฮาเนาะ
นี่เจ้าไหว
แจ่วหน่อสานก็แซ่บเด้อ
เจ้าเจ้าบุญยังแซ่บครับ
ครับเจียวนาบุญเนาะ
เจ้าบุญเนาะ
แจ่วบุญแจ่วหน่อสาน
แซ่บ
ครับ
อย่างนั้นเนาะปลาเนื้ออ่อน
ปลาร้าเยี่ยมค่ะ
ใส่ไปเลย ผมมีอย่างหรอก
อันนี้แม่นเครื่องมกเนาะบอกนี่ ตัวเครื่องต้มมันนี่
เครื่องต้มเพิ่นมั้งครับ
เครื่องต้มปลา
ปลาสลามหน่อยครับ
ครับอันนี้เป็นหม้อต้ม หวายครับนี่เอาน้ำขมมันออกครับอันนี้ส่วนเป็นหม้อต้มปลาครับนี่หม้อกำลังจะเดือดครับ ต้มปลาเพาะครับสดน้ำแซ่บๆนี่พี่น้องเอ้ยนี่ ครับวัตถุดิบครับอันนี้แม่นหมกปลาครับนี่เตรียมที่จะหมกปลายอนครับนี่
อ๋อครับครับครับ อันนี้นี่หมกปลายอนนี่ต้มปลายอน
โอ้เฮาต้มปลานี่หมดเลยเนาะ
นี่แจ่วแจ่วหวายครับ
แม่น กับหมกนั่นน่ะ
ครับได้กินหมดครับนี่
<laughs>
เฮ้ยหลายแห้งเลย
หลายคนอยู่
ต้มปลาพ่อครับปลาเนื้ออ่อนปลาแซ่บครับพี่น้อง ปล่อยลูกพี่ กินอย่างโน้ตดิครับตัดแซ่บแท้นี่
แซ่บแซ่บครับ
อินทผลัมครับอินทผลัม
อินทผลัมเนาะ
เปิดเปิดสดๆเลยครับ
จากสวนเลยครับส่วนไหนครับนี่
จาก
ส่วนพี่น้องอยู่วัดหนองอาหารนี่แหละ
ครับ
ของพี่น้องครับพุ่มกับ
พี่น้องหลายออกหลาย
ครับผมนี่พี่น้องเอ้ยซิมครับ
คนมีประมาณเจ็ดสิบต้นมันออกประมาณครึ่งหนึ่งอ่ะ
โอ้โห
ต้นหนึ่ง
กินแบบสดๆเลยเนาะครับเนาะนี่
ปุ๊บ แม่นกินสดๆเลยครับ
เปรี้ยวหรือหวานครับ
หวานครับ หวานแล้วก็ติดติดฝาดนิดนึงอันที่เขาเห็นในห้างที่ที่มันนั่นน่ะคือเอาตัวนี้ไปตากแดด
ครับ
จนจนเป็นคือกล้วยตากนี่นะ
ครับ
มันน้ำตาลแบบให้ทันทีเลยนี่
หวานออกฝาดครับ
อยู่อาหรับ
หวานออกปากแม่น
เป็น พืชพืชเอ่อทะเลทรายครับ
ทะเลทราย แม่นแม่นแม่น
พืชอาหรับ นี่ครับ
มีสองพันเลยครับ
นี่พี่น้องครับกับข้าวนะครับสุกแล้วครับนี่เดี๋ยวแล้วครับนี่ แจ่วหวายครับแจ่วหวายสูตรน้องปิ้นครับนี่อาหารแซ่บจากประเทศลาวพี่น้องเอ้ย
อันนี้เคยกินบ่ นี่
ต้มปลาครับนี่ต้มปลาเพาะครับ
มาเมา
บ่แม่นมะม่วงหาวมะนาวโห่
กลิ่นหอมมาก
บ่
ต้องไปเฮ็ดต้องไปเฮ็ดน้ำ
อ๋อ มันสุกเหรอครับเนี่ย
ครับแม่บ้านเพิ่นสิมาให้น้องปิ่นเฮ็ด เอาไปบีบเอาน้ำแล้วมาต้มกับ
หมกปลายอนครับพี่น้องนี่
กินแล้วสิสดชื่น
หมกปลายอนฝีมือน้องปิ่นกับบ่าวนิพนธ์ครับ
มันเขาเรียกว่ามี antioxidant สูงพวกสารต้านอนุมูลอิสระสูง
นี่พี่น้องครับ อันนี้คือ มะม่วงหาวมะนาวโฮซุกครับนี่ซุกนี่รสชาตินี่
มะนาวโห่ ครับ
ความหวานนี่บ่มีเลยครับนี่ส้มครับนี่
เอ่อกินเอาประโยชน์
ครับ
คันอยากให้แซ่บก็ต้องไป คั้นเอาน้ำแล้วมาผสมน้ำตาลนิดนึงหรือน้ำผึ้ง
ครับ ครับ
มันสิได้ ส่วนมากก็กินเอาประโยชน์
โอ้พี่น้องนี่
ครับ
อินทผลัมครับนี่นี่
อืม
เพื่อสุขภาพครับ
อ่าแล้วแต่ครับบางท่านเพิ่นก็ต้มเลย
มันว่าได้คล้ายเกลือเนาะนี่เนาะ
ต้มมันเฮ็ดง่ายครับต้มมัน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 เฮ็ดง่าย
อืม แม่นแม่น
พอได้กินพละคำสองคำเนาะ
มันว่าหอยปังเลยมันเป็นเนาะหอยเชอรี่
ครับ
หอยเชอรี่ครับหอยเชอรี่
มันหน่วยใหญ่แต่มันสมผมว่า มันนั่นเลยมันหน่วยใหญ่ผิดปกติ
หอยเชอรี่มันกลายมันกลายไปเบิดแล้วพวกมึง
เออ มื้อนั้นแห้งแซ่บหลายอันนี้ มือหิวข้าวนะ
ปลามันขึ้น
โอ้หอยคุนึงเบิดเนาะ
เนี่ยปลามันออกครับ
ปิ้งบ่เบิดเมื่อคืน
หิวข้าวหนักซะแล้ว
ที่เฮากินเที่ยง
เอาไว้นั่นก็ได้ครับเดี๋ยวให้น้องปิ่นครัวไว้ คั้นเอาเมือกเอาน้ำคาวคั้นเอาขี้ดินคั้นเอา
ครับ
อะไรที่มันกินสกปรกเข้าไป ที่จริง
ก้อยหอยครับพี่น้อง
เอาใบประขวดใบประขวดขา
ปล่อยหอยน้ำเต้า สูตรไอ้
ครับ
นิพล คำตะกะ
คั้นแล้วเราก็จะไปล้าง ล้างออกแล้วเราก็ไปต้ม ต้มแล้วก็มาซอยก้อยเลยครับบัดนี้
เมื่อคืนนี้ครับผมเราคิดว่าตื่นสมาจะได้กินปิ้งไก่ทาปลาแดกครับ <laughs> บ่แม่นครับพี่น้องได้กิน
ต้มปลา
ต้มปลากับหวายครับวันนี้
เมนูแรกต้อนรับ
ครับ
ต้อง เป็นปิ้งไก่ทาปลาแดก
ครับ
ค่อยเปลี่ยนเมนูบัดนี้
ครับ
ขายยังไหมคะ
ขายต้มปลา
เปิ้งแน่โอ้เพิ่นขายต้มปลา
ขายถั่วจากบาทเนาะนี่ขายนี่
อันนี้บ่
ครับ
อันนี้อันนี้หวายบ่นี่หวายเจียวหวาย
ครับเจียวหวายครับเจียวหวาย ครับ
ขาย ถ้วยละห้าร้อย
ถ้วยละห้าร้อยพุ่นน่ะ
ห้าร้อยกีบห้าร้อยกีบพุ่นนะ
<laughs> ห้าร้อยบาทเด้อ
ห้าร้อยบาทเนาะ
ห้าร้อยบาท
โอ้ยมากลางโคกปานนี้ก็ยังมีร้านขายของอยู่ครับนี่
แม่นแล้วครับ
เป็นแจ่วหน่อหวายเด้อนี่
เอาเมื่อกี้เมื่อกี้เอา
ครับ
เอาปลาร้ามา
เจียวหน่อหวาย
หมกปลา
หมกปลายอน หมกปลายอนหรือว่าหมกปลาสังขวาส
สังขวาส
ภาคกลางเรียกสังขวาส
คือซื้อหม
บ่
สังขวาสแมน
แต่ว่ามันยังออกขมๆมาบ่
ดีบ่
หรือบ่มีไผเอาบีออกบ่ เอาออกอยู่เด้
อันละแซ่บ
แซ่บแซ่บมาบ่าวนิพลครับขึ้นครับ
ครับเดี๋ยวจะก้อยหอย
ก้อยหอยน้อย
ที่เด็ด
โอ้นี่พี่น้องเอ้ย
เพราะว่ามันน้อยน้อยๆเข้มๆนะเจ๊น้อยๆ
อันนี้แม่นหอยฝีมือโยกยอบ่าวนิพลครับพี่น้องนี่
ลงเลยครับพี่บ่าว
หอยครับก้อยหอย
หอยนี่
ใส่ครับพี่เขา
ต้มกันนี่
ไอ้ปิ้น
บ่บ้านบ่าวเองสิครับ
ตะไคร่แค่ดับข้าวครับแต่ว่าถ้าอยากได้กรอบทีนี้มีเทคนิคนะครับ ต้มต้มแบบนี้เสร็จปุ๊บเอาลงเอาเอาน้ำแข็งผสมน้ำจังหน่อยให้ละลายเอาลงน้ำแข็งครับนอกน้ำแข็งครับแล้วมันจะได้ความกรอบ
เครื่องก้อยครับเนาะเครื่องก้อยหอย
เครื่องจะมาดิพอ
เคล็ดลับความอร่อยก็อยู่กับแป้งนัวครับ
ร้อน
ขั้นตอนจะหอยเจ้
ต้มแล้วก็มาซอยครับเพื่อสิก้อย
อยากกิน
อยากกินเอา
ให้ลูกกินหน่อยครับ
ห่อนนะลูก
ชิม
เป่านะเป่านะ
เป่ากันนะคะหนูเคยกินหอยไหม
เป่า
น้องเที่ยวกินหอย
เออ
อร่อยไหมคะ
อร่อยแซ่บหลาย
แต่ถ้าผมก้อย
หลานปาก
แต่ถ้าผมก้อยกินผมจะบ่ซอยนะมันจะอร่อยกว่ากันเด้อมันจะได้เคี้ยวอ่ะนะครับแต่ว่ามันมันจะบ่คู่กันครับต้องซอย
ชอบไหม
หน่อยๆเข้ม
ล่างกุ้งก้อยใส่ได้ป่ะน่ะ
เอาไหมเอาไหมเอาใส่ไหม
เข้ากันบ่ล่ะ
บรู้เลยครับบรู้เลย
ก้อยคนละอย่างเอามาไหมเทียงก้อยให้
คนละก้อยเลย
อืมก้อยเป็นสองอย่างให้
ล่างเลยป่ะ
เคยไปยุ่งเทพว่าไปซื้อกุ้งเต้นนะเขาเฮ็ดเครื่องไว้แล้วเขาก็กุ้งมาโปะใส่ลุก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 แล้ว
ในเมืองลาวมันใส่พริกสดเนาะไม่เห็นใส่พริกผงนะ
ผมก็ใส่ได้ว่าจะหั่นพริกสดใส่ด้วย
อืม
อ่า
เรียชอบหอยด้วย
นะเผ็ดป่ะครับ
โอ้บ่บ่ต้องเผ็ดหลาย
อืมพอแล้วหอยหน่อย
แล้ว
หอยหน่อย
จะจัดแซ่บๆแล้วโอ้นี่เซ็นเซอร์กล้องนะครับนะสาธารณสุขคนบอยู่คนลอยข้างในพวก
อันนี้เกลือเกลือ
เกลือ
เกลือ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 ครับ
เผ็ดเกลือ
มันยัดใส่ซอง
ความอร่อยอยู่ที่
กินบ่ได้ครับ
ความอร่อยอยู่ที่เกลือ
เอาหน่อยๆเข้มๆเนี่ย
หน่อยเข้ม
นะครับบ่าวเอมาแล้วครับพี่น้อง
ได้เบิ่งกัน
กุ้งฝอยครับ กุ้งฝอย
ได้เบิ่งเพชรพินทองป่ะครับ
ก้อยไปสองหม้อครับ
เพชรพินทองไง
ทองสิ
เพิ่นว่าหน่อยๆเข้มๆมานะก้อยมาแล้วกินบ่ได้มันเข้มเหมือนว่า
ใส่ยังอีกครับใส่กุ้งใส่ผักแพรวป่ะ
ครับแถวมีวะ
จัดจานจัดจานไปเลย
ตายแล้วป่ะน้ำลายแจกจกๆเลย
ๆเสียบตอนนี้ละปลาคลุกมันก็แบบนี้เดี๋ยวหอมสุดท้ายคลุกสักคน
ตึกสะดุ้งก็ให้เอาปลานี่ไปเอาหอยหน่อยยกขึ้นมาที่หอย
สะดุ้งมันหอย
อ่ะราดิโอชิมมึงด้วย
ซิมเลยครับซิมเลย
เอามาหอยเขาเนี่ย
เนอะต้องให้เซียนมันซิม
อ่าเส้นหอย
ยกสะดุ้งเลยนะครับ
นวดจางที่ละครับ
กุ้งครับบัดนี้โอ้หลายเมนูเหมือน
กุ้งเป็นถ้วยก็ยังว่าก้อยหอย
เสร็จแล้วมาก้อยกุ้งมาเนี่ย
กุ้งกุ้งกุ้งครับ
น้องคนนะครับวันนี้ก็
กุ้งจากน้องนี่แหละครับกุ้งน้องหน้านี่แหละ
อ่า
ตึกเมื่อวานนี่
พริกหนึ่งช้อนเหมือนเดิมตามด้วยข้าวคั่ว
ข้าวคั่ว
กินกัน ยายไปให้พ่อกำลังเติมข้าวโพดเติมเครื่องปรุงอยู่
ใส่เนื้อแซ่บ
แซ่บแซ่บเข้าไปสาธารณสุขบอยู่ใส่เข้าไป
ใส่ เกลือใส่เกลือ
ใส่เกลือ
เกลือนัวครับ
เกลือเกลือเกลือครับเกลือเกลือ
เกลือญี่ปุ่นอายิโนโมโตะ
มะนาวมัน
มะนาวอาหารเมนูก้อยนี่เป็นอาหารอีสานครับเฮ็ดได้กระแซ่บยามนั้นคนอีสานต้องมีก้อยมีลาบ
ปลาเห็ดผักวะ
มีหอมอีกบ่ป้าน่ะเอามามามาใส่อีกเมื่อกี้แบ่งใส่มันคิดสูตร
โอ้ครับ
ซุปตัวดิบนี่
สุกครับ
แล้วบัด
ก้อยค่อยคั่วทีหลัง
ครัวอยู่ว่ะครัวอยู่ว่ะบ่เอบ่มาครัวเนี่ยแน่
เมนูอาหารมันครับแล้วเลยครับทุกเมนูครับว่าเป็นก้อยหอยก้อยกุ้งครับแนวแซ่บเลยครับนี่เดี๋ยวเรามากินข้าวครับพี่น้องเป็นไงเนาะครับสองแม่ลูกนี่กินข้าวยังนี่อิ่มแล้วบ่นี่
น้ำอีกว่า
ลงมือ
กำลังลงมือเนาะ
โอ้น้ำปลายังบ่ใส่
ครับอาหารไม่ครับนี่โอ้โหครับอาหารครับวันนี้ครับนี่หลากหลายเมนูเลยครับนี่
ว่าแซ่บมันก็
แสดงว่าบ่ตัว
น่าจังหน่อยว่าซั่น
เบิ่งกับข้าวกับน้ำ
แสดงว่าบ่ตัว
ที่แล้วได้
แซ่บแล้วเนี่ย
เดียว
โอ้ลืมไปอะไร
อันนี้ก้อยหอยกับหอย
ปากปลาไหลนะคุณละละพี่แอลน้องปินยังคุณเอามากินข้าวด้วยกันมานี่ครับ
ครับ
พี่น้องเพิ่นไอ้บ้าขึ้นมาไหมครับ
แซ่บแซ่บ
น้องคนมักหอยเนาะ
ครับนี่
หวานครับหวาน
โอ้ยสุดยอดสุดยอด
ครับก็คือ
ครับ
ตอนนั้นอยากเป็นเคยเล้ากินก้อยกุ้งกับบ่เป็น
พวกปลาแซ่บครับ
อืม
จะได้
ครับ
กลมกลม
มกปลาแซ่บ
บ้าขึ้นมา
ปลายอนครับ
โอ้ถ่ายรูปอ่ะ
เดี๋ยวไปเลยครับขอชิมเมนูก้อยหอยครับมันหอมขนาดนี้
เอาละบ่
ไล่ไปกันให้นะ
หมกปลาแซ่บเลยนี่
นึกว่าไข่นึกว่าไข่ปลาอย่างก่อนอันนี้ไม่คง
ปลาเพาะปลาเพาะวรัก
มันมัน
ปลาเพาะเพาะวรักปลาเพาะวรักครับปลาเพาะ
ปลาเพาะวรัก
พอรักผู้ผู้ใดผู้ใดอยากเห็นหลายๆก็ไปเบิ่งช่องผมครับ
เจียวไว้
หั่นละคั่วคั่วเดียว
แซ่บ
ซิมแน่
นี่นะที่ว่าแก้วหวายนี่
ปลาเพาะฝีมือน้องปิ่น
คั่วคั่วแล้วกันครับคั่วแล้วกันเขาจังมาแมนแมนมาเนี่ยพี่น้องมาหลายกันเสียง่ายๆกันเลยผมว่าเขาเหนียวเลย
พี่น้องครับเดี๋ยวจะพาชมบ้านบ่าวนิพนธ์กับน้องปิ่นครับนี่อยู่ระหว่างการตกแต่งภายในเดินสายไฟและเห็ดฝ้าครับ
นี่แหละครับ เป็น เออเป็นต้นแบบเป็น หลายๆคน ได้เบิ่งได้
พอแล้วครับกำลัง คุยกันอยู่ครับนี่กำลังนั่งเล่นบึ้งเฮือนบึ้งซ่านอยู่ครับ
ที่เขาเฮ็ดกันอยู่คู่มือเนี่ย ที่เขาดิ้นรนกันคู่มือเพื่อสิ่ง
โอเคครับโอเคโอเค
เพื่อเข้ามาครอบครัว
โอเคโอเค
ทุกคนหาเพื่อลูกเพื่อเมียหาเพื่อครอบครัวกัน แน่นอนครับที่เขาแสวงหาคู่มือเนี่ยครับ เพราะสิ่งนี้ครับผมก็เลยเฮ็ดทุกอย่างทุ่มเททุกอย่างอยู่ตรงนี้
โคกหนองนากี่ไร่นี่
สี่ไร่สองงานครับ
สี่ไร่สองงานเนาะไอ้ผมอยากให้พี่พูดถึงคอนเซปต์ของคอนเทนต์ของบ้านนี่เป็นยังไงนะ
อ๋อ
อ่าคอนเทนต์นี่คอนเซปต์เนี่ย
คอนเซปต์นะครับนะ
ครับ เอาละ
จะขออนุญาตพูดคอนเซปต์ก็คือคอนเซปต์ในการสร้างเนี่ยต้องย้อนกลับไปก่อนว่าแนะนำตัวอย่างน้อยว่าผมเนี่ย มี น้องปินมีแฟนเป็นคนลาว นะครับเนาะอยู่อยู่สปปลาว แล้วมีพยานรักด้วยกันมีโซ่ทองคล้องใจด้วยกันก็คือน้อง ที แอล เนี่ย T ก็คือ Thailand L คือลาวเป็นชื่อลูกสาว มีลูกสาวนำกัน ที่นี่ก็เลย ขุดบอเป็น ที แอล ขุดซ่าเป็น ที แอล สร้างบ้าน เป็นชื่อลูกสาวครับ ที แอล สร้างบ้านสองหลังนี่ก็คือ อ่า หลังไทยหลังลาวบ่อตรงกลางก็คือเปรียบเสมือนแม่น้ำโขงอันนี้คือคอนเซปต์ แต่นอกจากคอนเซปต์ในการสร้างก็คือตรงนี้เป็นบ้านเจ้าของอีกหลังนึงเป็นบ้านรับรองเพื่อพี่น้องมาจากสปปลาว หาพี่น้องเพิ่นมาหาญาติพี่น้องเพิ่นมาก็สิได้มีหม่องรับแขกหม่องเพิ่นอยู่เพิ่นอยู่
ครับ พี่น้องเอ้ย
ครับ
ความคิดไอดีโคตรจริงเลยครับพี่น้องนี่
เพราะว่าเพราะว่า บ้านเขาบ่ได้หลังใหญ่ครับบ่ได้มีแบบว่าหลายห้องนอนหลายห้องน้ำคือยัง หรูหราก็ยังคนเพิ่นมีเงินเนาะเขาก็เลยทำบ้านหลังเล็กที่นี่คันสิบ่นอนหลังหน่อยพี่น้องมาคือจังเบิ่งเนี่ยครับ
แน่น
มันบ่พอกันนอนแน่นอนก็เลยต้องมีอีกหลังนึง
ครับ
ที่นี่พอมีอีกหลังนึงมันก็เลยไปเข้าคอนเซปต์ในการสร้างของเขาก็คือ ไทยลาว ครับสายสัมพันธ์สองแผ่นดินครับอยู่นี่มีชื่อ YouTube Land ครับอยู่นี่ดินแดนไอ้น้องสองฝั่งโขงครับ
เนาะ บรรยากาศภายในบ้านอยู่ระหว่างการก่อสร้างตกแต่งครับ กั้นห้องแล้วก็เดินสายไฟแล้วก็ใส่ฝ้ากันความร้อนครับพี่น้อง เดี๋ยวผมจะให้เจ้าไปยกยอโซ่ฝีมือนะเพราะว่าเจ้ากับมันอยู่นี่โดดแล้วน่าจะเอาเจ้าเคยบ่ยกยอสะดุ้งนี่
เออผม
เคยบ่
ผมโบยกจังเถอะเคยอยู่เคยเคยยกอยู่แต่ โดนๆครับปีละเถอะ
เอาเดี๋ยวเรามาลองเบิ่งเนาะ
ลองเบิ่งโอ้ยปลาสามหมื่นปลาสามหมื่นตัวมันจะบ่ได้บ่
ปลาสุดปลาสามหมื่นตัว
สามหมื่นอ่ะ
ไปแล้วขันทุนแห้งปานนั้นวะน่ะเอ้ย โอ้ย
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
อู้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกปอ
หกตัวครับ
ตัวน้อยตัวน้อย
พอดีปิ้งครับพอดีแล้วคาบหนึ่งได้นี่
อันอันนี้
ปล่อยปล่อยตัวน้อย
เอกสารยังบ่จบเลยนี่
ว้าย
ขั้นจบนี่เต็มนะ
อยู่นี่มันตัวใหญ่กว่านี้ก็มี
โอ้พี่น้องอันนี้ปล่อยคืนเนาะ
ปล่อยคืนครับ
ครับ
มันน้อยโพด
บรรยากาศครับความอบอุ่นความม่วนความสุขกับที่โคกหนองนาทีมงานเพิ่นมาส่งจนฮอดรถเลยครับพี่น้อง ในเวลา กลับบ้านครับ กลับเมื่อดำนาพี่น้องแซมนา เดี๋ยวพบกันใหม่เนาะครับเนาะ เป็นได้เบ้านายกินข้าวแซ่บเนาะ แซ่บหมดทุกเมนูครับพี่น้องเอ้ยอาหารแลงก็แซ่บอาหารเช้าก็แซ่บครับแล้วพบกันคลิปหน้าครับพี่น้องฝากติดตามช่องเตทิปแล้วก็ YouTube สาระดีโอครับแล้วก็บ่าวเอทีมงานบ้านนาแล้วก็ YouTube ช่องแม่ปิ่นน้อง ที แอล เนาะช่องใหม่ฝากติดตามคนนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
ครับ